สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม อันนี้ผมมีข้อข้องใจอยากจะมาถามเพื่อนๆครับผม พอดีว่าคนที่บ้านผมอะแถวบ้านผมเนี่ย เขาฉีดยาแล้วนะครับสองเข็ม แต่ว่าโควิดก็ลงปอด แล้วเขาก็เสียชีวิต คือทั้งบ้านเนี่ยติดหมดเลยนะครับ ที่ฉีดยาก็ติดหมดเลย แต่มีคนที่ผมรู้จักอีกคนนึง เขาไม่ได้ฉีดยา เขาไม่ติด เขาไม่เป็นอะไรเลย คืออยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้ผมอยากจะรู้ว่า สาเหตุมันเกิดจากอะไรครับผม ผมรู้นะครับว่าภูมิคุ้มกันของแต่ละคนน่ะ มันไม่เหมือนกัน แต่ทำไมคนที่ฉีดยา เป็นหมดเลย แต่คนที่ไม่ฉีดอ่ะ ไม่เป็น อันนี้มันเป็นข้อสงสัยของผมนะครับผม เพื่อนๆที่รู้หรือว่าทราบก็ช่วยชี้แนะ ชี้แจงให้ผมทราบด้วยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับผม